สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มาพบกันในคลิปที่สามวันจันทร์ ที่หนึ่งเดือนสามปีหกสี่ ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็จะได้มารีวิว ลังเก็บพร้อมด้วย เสือกผูกขาไก่ครับผม ตามภาพที่จะเห็นอยู่ข้างหน้านี้ราคาสองร้อยบาทครับผมสองร้อยบาท นี่ฮะจะได้เสือกผูกขาไก่สองเส้นลังเก็บสามอัน หรือว่าอยากได้หยังเพิ่มเติมตัวนั้นก็เดี๋ยวทักคุยกันอีกที่ครับผม ตัวนี้ก็มารีวิวแจ้งให้ได้ทราบสำหรับสินค้ารายละเอียดใหม่ๆครับผม นี่ฮะ ส่วนลังเก็บทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ เนี่ยบางท่านก็บ่ได้สั่งรายละเอียดเข้ามาทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็สิขะ สีนี่ฮะ ขะตัวหนอนให้ครับผมสำหรับ เนี่ยบางท่าน ที่สั่งเข้ามาครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวหนอนสองสั้นครับผมแต่ว่าโทนสีคนละสี เนี่ย อีกอันก็เป็นตัวหนอนสั้นเดียวครับผมตัวหนอนสั้นเดียว นี่ฮะ รายละเอียดความสวยงามความชัดเจนครับตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับผมนี่ฮะใส่สายตาของท่าน ตัดสินเลยครับผมทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์อะรีวิว ชี้แจงให้เพื่อความชัดเจนครับผมในการซื้อขายสินค้ากันเนี่ยเบิ่ง นี่ฮะสังเกตตะเข็บข้างความตรงความแน่นนี่รับประกันให้ครับผม ขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์รับประกันความ แน่นให้ความตรงกับตามภาพเลยครับผมนี่ฮะรายละเอียด เป็นงานที่ลูกค้าสั่งเข้ามาก็สามอันก็ เนี่ยเฉพาะลังเก็บนี่หนึ่งร้อยบาทครับผม สามอันหนึ่งร้อยบาท หรือว่าอยากได้โทนสีเดียวตัวนี้ก็สั่งได้ครับผมมีครับผม มีหลายสีหลายแบบ หรือว่าอยากได้ ตามภาพที่ท่านเห็นนี่ก็คือสองร้อยบาทครับผมสองร้อยบาท ก็เป็น รายละเอียดวันจันทร์ที่หนึ่งเดือนสามปีหกสี่นี่ครับ ก็กำลังที่จัด ส่งของครับผมตอนนี้กำลังจัดแพ็คอยู่กับถือโอกาส นี่ฮะมารีวิวแจ้งให้ได้ทราบกันก็ สำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามาก็ รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านได้เลยครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้านเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผมก็เป็นรายละเอียด สั้นๆก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ